ชื่อว่าอย่างจ้า
สวัสดีครับ
อันนี้พระเอกเบลอันนี้พระเอกเบล
ชื่อว่าอย่าง
อันนี้พระเอก
เบลครับชื่อเบล
พระเอกน้อยพระเอกน้อย
เอาเงินให้รถ
แล้วเอาเงินให้ก่อนดีไหม อีแมวอีแมว
พระเอกแม่พระเอก
เอาเงินให้รถบ่ เอาเงินให้รถบ่เอาเงินให้รถ
เดี๋ยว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 กูบอกกูแก้มมันหอมขนาดไหน อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว อัน มาเจียแม่จองกันเด้อแม่จองกันเด้อ
พระเอกเบลพระเอกเบลแม่พระเอกเบล
ฮ่าฮ่าฮ่าแม่บ่ได้ยิน
พระเอกเบล
โอ้
เบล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 
มานี่ยายเนียงมานี่
เบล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 
สูที่เห็นยังก็สำนักนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปเศร้ากูไปแดงไว้
เอาไปแม่เอาไปแม่เอาไปแม่
เฮ้ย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 กูไปแดงไว้ มาลูกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่มักม่วนเด้อแม่มักม่วน
ครับ
เอาไว้เอาสิอยู่ได้อยู่บนตะแล
ลูกต้องบอกแม่
แม่คือหยังครับ
แม่หนิง
แม่หนิง
จำเลยนะ เออ
ลูกกันไหนนะ ลูกขาหิวน้ำไหมลูก
แม่ลงทานเลยลูก
ครับ
ใจเย็นใจเย็นนะตะแล
บอกแม่แม่ต้องเอาจองเงาเงาเงา
แม่
ไม่ได้
แม่น้องคือช่วงเพลงเพลงโชว์เพลงโชว์เพลงโชว์บอกกันช่วงแรกขึ้นอยู่ ชุดเขียวๆเด้อ
บอก
เขียว
น้องน้องอันนี้ชื่อว่าอีหยัง
เบล
น้องเบล
เบลอัจฉริยะ
บอกกูเรื่องว่าสุดสีนี่
น้องนี่น่ามาแล้ว
อ่านะ
ตาย
ครับ
ตามมาแม่
หลังฮานเผื่อเนี่ย
ชื่อได้แต่
เอาไม่ยัง
ติดเพิงไว้แล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วแม่เปลี่ยนแล้วแม่เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ
ตายแล้วพระเอกไปหมาหนึ่งได้เริ่มงานเลยเนาะ
พ่อแม่เบลจินทิริยานะ
บอกว่าจำได้แต่แม่หนิงมาโอ้ย
แม่ผมฝากกินเนื้อ
คือหมันจะเป็นเดีย
เออเออ แม่อ้อย แม่อ้อย
จะออกมาจากไหน
ตายแล้วพระเอกเดียว
มักสาวใจยืนครับมีเพลงคอนเสิร์ตอยู่
หาแสง
แสงครับ
แกไปแกไป
โอ้ย
มันจะเวียนครับบาทได้แปดร้อยแล้วคนเนี่ยไปใช้มาใช้ยอ
โอ้ บ้านนี้